มาฆ่าประกัน
เฮ้ย ลองห่วงไอ้ตัวหลังมึงที่เสียงไม่ดีแบบพวกแก
ลีลาจริงๆมันขู่เรา
ท่าทางจะดุจริงนะ
เราอย่ากลัว
สู้กันทั้งรอง
ดูหรือบังอาจท้าสู้
คนอื่นไม่ต้องกลัวระวังไอ้นี่คนเดียว
ดูเหมือนจะมา ลบหลู่ มามาลองกันดู ก็ได้
ถึงนางภายนอก ของมึงจะเหนียวกูจะฟันให้เสียวเนื้อใน
เอาทหารรุ่นหนึ่งลุยเข้าไป
กูสังกัดทัพ
รุ่นหนึ่งลุยเข้าไป
ลูกคนสมิงพ่อหมอนที่มึงกลัวก็ชนระวังสระวังสงกราน วันนี้กูยกกองทัพมา
ลุยเข้าไป
กูจะปลดแอกล้างอายต่อพยศตัดหัวมึงด้วยมือกูเองเป็นเหตุสวน
สู้มันดิ
หมดแล้วเหลือคนเดียวแล้วมึง
ตายห่า
เอาเฮ้ย
ถ่ายไว้
ลองความคม
จานจานสู้
แดงอะถ่ายไว้
พระบาทลองความคมของดาบก่อนพี่ค่ะ
หนูเอ้ย
ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์
ไม่ละใครผู้นังมาเลย
เฮ้ยลุง บันไลละเอาไงวะ เฮ้ยเล่นเดียวไม่อยู่แล้วเฮ้ยจะเล่นทำไรจะยิงจะแทงเร็วลุมเลย ได้แล้วลุมเลย
ไปไป
โอ้ย
ลุมเลย เฮ้ย
โอ้ย
เกิดไป